ครับตอนนี้เรามาอยู่กับฟาร์ม ฝรั่ง แม่
สวน
ฟาร์มอะไรนะสวน
สวนฝรั่ง
นั้นแม่
มีประหยัดโครงการ
ประหยัดคงกลางนะครับ อยู่กับฝรั่งเมื่อกี้มันตัดไปนิดนึงขอโทษทีกำลังคุย
จ้ะ
อร่อยครับอร่อย ตอนนี้
เนี่ยมันก็จะออกตลอด
เออ มันจะออกดกแล้วเอ้ยเดี๋ยวจะถามนึงเหตุผลที่มันดกในตลอดเวลาเนี่ยมันสาเหตุที่เรามีเทคนิคอะไรยังไงไหม
จ้ะ ก็ฉีดฮอร์โมนที่บอกนี่แหละ
ก็คือเอาไข่
จ้ะ
ใส่กันอะไร
เอาไข่สี่ฟอง
ใส่ไข่สี่ฟอง
น้ำตาลสี่ช้อน
ไข่สี่ฟองน้ำตาลสี่ช้อน
ค่ะไข่ จ้ะแล้วก็น้ำปลา2ช้อนผงชูรส 1ช้อน
น้ำปลาสองช้อน ผงชูรสหนึ่งช้อน
ค่ะ แล้วก็ตีกันรวมกัน
ตีรวมกัน มันก็ข้น
จ้ะ
หลังจากนั้น
ที่นี่ไว้อาทิตย์หนึ่งก็เอามาฉีด
มา เอามาฉีดหรือต้องผสมน้ำ
ผสมน้ำค่ะผสมน้ำแกลลอนหนึ่งนี่ก็ผสม
น้ำกิโลหนึ่ง
ไม่เยอะนะเอาประมาณสัก2ช้อน
สองช้อน
ค่ะ แล้วก็ฉีดมันจะติดดอกติดลูก
อ๋อ อื
นี่ออกดกแบบนี้
ม โอ้เนาะแล้วก็
จ้ะ
จักวันฉีดที
มันจะ อาทิตย์ละครั้ง
แสดงเราก็ต้องเราสะพายหรือเอาแบบสเปรย์ยังไง
เอาแกลลอนฉีดเบาๆธรรมดา
ฉีดธรรมดา ง่ายเอง
<laughs> จ้ะ
เราไม่เพราะมันไม่
ได้วันหนึงได้กี่ต้นก็เอา
ก็ช่างมัน
ช่างมันทำไปเรื่อยๆ
โอเคครับเขาอยากกินครับอร่อย
จ้ะ
ไปแล้ว อือหืออุ้มตาในอ่อนเนาะแล้วมันมีการต้องดูแลเรื่องโรคเรื่องแมลงอะไรจำเป็นมากไหม
มันก็ไม่เห็นมีนะ
มันก็เป็นแบบนี้ปกติใช่ไหม
จ้ะ เพลี้ยก็ไม่เกิด
สังเกตปกติเพียแป้งเนาะขาวๆมันจะติดมาก
ค่ะ ค่ะ
เขาสวนเองมีบ้างไหม
ไม่มี
อือหือ
รู้สึกว่าจะไม่มีเลยค่ะ
พันธุ์กิมจูพันธุ์ทำไมต้องเลี้ยงกับพันธุ์กิมเอเพาะกับพันธุ์เอ
ฝรั่งกิมจูมันเม็ดมันนิดเดียวแล้วก็เนื้อมันเยอะมันจะออกกรอบหวานกรอบ
ทำไมต้อง อืม อืม
อมเปรี้ยวนิดนึง
ครับ
ค่ะ
ก็
แล้วก็คนนิยมกินเยอะ
อืม โอเคครับ
จ้ะ
ก็ได้ความรู้ในการทำสูตรและการฉีดฮอร์โมนเพราะว่ามันจะออกดกตลอด
จ้ะ จ้ะ
และเหตุผลที่เลือกพันธุ์กิมจูเพราะว่ามันกรอบเมื่อกี้กรอบแล้วหวานหวานในตัวเลยนะครับ ไม่ต้องใส่น้ำตาลไม่ใช่หวานเจี๊ยบนะหวานผลไม้เนอะ
หวานที่กรอบ
<laughs> หวานแบบกลมกรอบใช่ไหมโอ้วันนี้มีความสุขอิ่มอกอิ่มใจ วันหนึ่งช่วงนี้ก็มาห่อได้จักวันหนึ่งได้ห่อจักได้ถุง
ก็ ได้กี่ต้นก็ช่างทำไปเรื่อยๆจ้ะ
ไอถุงที่มันใช่แล้วเรามาสามารถห่อได้อีกไหม
ใส่ครั้งนึง
ได้ไหม
แล้วก็ได้อีกครั้งนึงใส่ลงไปแล้วครั้งนึงนี่เป็นครั้งที่สอง
ได้แค่สองข้างแล้วมันจะกรอบใช่ไหม
จ้ะ มันจะกรอบ
อ๋อ
เพราะว่ามันแดด
แดดมันเผาใช่ไหม
มันแรงจ้ะแดดมันเผา
โอเคครับอันนี้โอ้อันนี้เราได้ขายด้วยไหมครับ
ได้ค่ะ
อ๋อ
ช่วงแรงมันจะเป็นลักษณะนี้เดี๋ยวหน้าฝนมันก็เต็มต้น
อืม หน้าฝนก็เต็มแตกพึบใช่ไหม
จ้ะ แตกออกเต็มเลย
แล้วเรามีเทคนิคการไอ้นี่แบบไหนไม่ถึงการปลูกกันอะไร จำเป็นต้อง
ก็ปลูกที่ธรรมดานี่แหละ
เอาเสาหล่อขึ้นมา
มีเสาเสร็จแล้วเราก็ปลูกขึ้นเลย
แค่นี้มันก็จะอยู่
จ้ะตั้งมันก็จะอยู่แล้วก็รดน้ำใส่ปุ๋ยไปธรรมดา
ขยายพันธุ์ถึงไหม
ปุ๋ยคอก แล้วแต่เองอยากปลูกเยอะเองก็ตัดไปปลูกอีก จ้ะ
ตัดไปชำเลยได้ไหม
ตัดไปปลูกเลยไม่ต้องชำ
เนี่ยตัดมันก็ฝังดินเลย
มันก็ติด จ้ะ
อ๋ออันนี้พันธุ์ลูกใหญ่หรือลูกน้อย
ติดไง มันมี
ลูกขาวลูกแดง
จ้ะพันธุ์เวียดนาม
ดูไปจากนี้จะมองทางไหน พันธุ์มีพันธุ์
มีพันธุ์เวียดนามแล้วก็
แม่น้ำสีอะไร
สีขาว
ไอเนื้อขาวแต่
จ้ะเนี่ยสี
เปลือกแดง
เปลือกแดงแล้วก็
แต่ชมพูนะ
จ้ะ
อันนี้ก็ โอเค
จ้ะ หน้าแล้งมันจะเป็นแบบนี้เลยค่ะถ้าว่าช่วงหน้าฝนนี่มันก็จะแตกเต็มเลย
ก็ ก็มาขอซื้อพันธุ์ขายไหม ตัดกิ่งขายอย่างเงี้ย
ก็ ถ้ากิ่งต้องกิ่งก็ให้ไป
ไม่ถ้าเราตัดไปขายวางในคณาบ้าน
เบ่ง
เนาะคณานะเป็น
ถ้าเขาถามซื้อก็ขาย
เนาะ
ค่ะ
อ๋อใครสนใจก็มาซื้อกิ่งพันธุ์ตัดไปศอกไหมประมาณศอกหนึ่งวางลูกใหญ่ๆนะ
ค่ะ จ้ะ คอมันนั่นแหละมันมีของมัน
อ๋อมีคอตรงนี้ใช่ไหมอ๋อคอแค่นี้
นี่นะ
โอเคครับอันนี้ก็ เป็นรายได้ เป็นรายได้ที่เรา ทำมา คือไม่ต้องไปดิ้นรนอะไรมากมายเพราะเราก็มีหน้าร้านอยู่ขายผักขายอะไรนิดๆหน่อยๆเย็นก็ไปขาย
จ้ะ ใช่ มีอะไรก็เก็บไปขายหน้าบ้านไง
ส่วนมากรับรอง 100% ไม่มีสารเคมีทั้งสิ้น
ไม่ ได้คิด
แต่
ยาอะไรทั้งนั้น
มีปุ๋ยก็ใส่แต่เพียงเอง
ปุ๋ยก็ใส่ปุ๋ยคอก
อันนี้ไปหาไปซื้อก็แถวๆบ้านเรา
จ้ะ
ใช่ไหม
จ้ะ
ปุ๋ยก็ขาย
ขี้วัวกระสอบละ25
กระสอบเท่าไหร่
บาท
ลองไปเอาก็เนี่ย
จ้ะ
หรือแถวตรงขามบ้านเอง
เดี๋ยว ตรงบ้านแสนสุขน่ะ เขามีคอกวัว
บ้านแสนสุข บ้านแสนสุขเนี่ย
จ้ะ
เข้าไปหมู่บ้านที่เข้าไปข้างในไหมกันสนาไหม
แถวนั้น หมู่บ้าน จ้ะแถวนั้น
อ๋อเดี๋ยวไปดูครับ
จ้ะเขาจะมีขี้วัวขาย
อ่ะฝากบอก FC หนะครับเป็นยังไงเบื้องการทำไร่ทำนาการทำสวนทำสวนไม่ทำไร่นาเกี่ยวกับทานฝรั่งที่เป็นหลักกระพงมะพร้าวหรือจะมีคำแนะนำกับพี่น้องบ้านเองยังไงเด้อ
จ้ะ ก็ได้ทำสวนนะมันสบายใจ <laughs> มีความสุขเนาะ <laughs> ไม่มีโรคภัยไข้เจ็บอ้าว
<laughs> ประมาณนั้น
<laughs> จ้ะ
โอเค
ดีใจมากที่ได้อยู่ตรงนี้
เนาะ
ค่ะ
แต่คือมันไม่มีโรคพิษภัยอากาศมันบริสุทธิ์อยู่แล้วเนาะ
จ้ะ มาก็มาได้กี่ต้นก็ช่างเราก็ทำไป
อืม
มันก็ออกเรื่อย
อืม
เห็นมันก็ดีใจมีความสุขเนาะมะพร้าวก็เริ่มออกเลย
อืม
จ้ะไปทางไหนจะไปนี่เลย
ครับ <laughs> เราเดินอ้อมไปก็จะออกไปพอดีครับโอเคครับ
มา ออกไป
เดี๋ยวเราจะไปเรื่อยๆก็ไปสุดท้าย
จ้ะ
วัดกลับไปคลิปตอนนี้ดู
ไปเราไปเนาะ
อ้อมสวนไปเรื่อยๆครับ
ไปเราไปเนาะ
เห็นนะ ไปดูเราไก่คลิปสุดท้ายครับตอนนี้ไปเรื่อยๆครับดูบริเวณฟาร์ม ก็มี คือสำคัญในดินมันดีเนาะและน้ำเรามีตลอด
ดินนาน่ะดินนา
ดินนาเหมือน
ปลูกอะไรมันก็กินเนี่ย
เนาะ
จ้ะ
มันจะพูดอย่างไรมันอุดมสมบูรณ์นาก็คือมันแหล่ง อินทรีย์วัตถุมารวมๆกัน แต่สำคัญแล้วก็ไม่ได้ ใส่ปุ๋ยเคมีเป็นไหม
ก็มีมั่งนะมีมั่ง
จำเป็นช่วงนั้น บางช่วง
จ้ะบางช่วง
อันนี้ก็เป็นทุ่งนาแต่ก่อนเองเป็นแบบนี้ใช่ไหม
แต่ก่อนก็เป็นแบบนี้
แต่ก่อนเป็นแบบนี้
จ้ะ
แล้วก็มาฟื้นฟู
แล้วก็มาถมแล้วก็ปลูก
ถมแล้วก็ขุดสระแล้วก็ปลูก
จ้ะ จ้ะ พอดีเจอน้ำจืด
น้ำจืดโอ้โหเทวดาสั่งมาโปรดเลยดีกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเนี่ยดีกว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะครับเนี่ยมีน้ำจืด
ไม่ รางวัลที่หนึ่งดีกว่า
<laughs> ที่หนึ่งคือถ้ารางวัลที่หนึ่งบางทีมันไม่ได้
เจ้ากี่ส่วนพูดมาเลย
<laughs> มันไม่ได้ที่แบบนี้ไงตามน้ำใต้ดินบางทีสำคัญคือน้ำ
น้ำนี่ยังสำคัญเลย
น้ำสำคัญที่สุด
สำคัญที่สุด
ดินก็รองลงมาครับ แล้วนี่ก็เราวนมาที่เก่าครับ ขอบคุณมากๆครับสำหรับทีนี้เราจะไปดู
เล้าไก่
เล้าไก่ต่อไปครับครับผมครับ